สี่ สาม
สาม
สอง
สอง หนึ่ง
หนึ่ง ขอให้เราโชคดีตบมือดังๆค่ะ แล้วเรากลับมาลุ้นกันที่นี้นะคะ ได้อยู่ค่ะได้อยู่
สองช่วงคันรถนะครับอย่าลืม
ไม่เกิน
ไม่เกิน
ทีละสามสามสามนะคะ
สามแถวครับไปนะครับไปนะครับ
ไปเลยค่ะทีละสามนะคะเป็นขบวนไปเรื่อยๆห้ามห้ามเว้นเกินสองช่วงคันรถนะคะอย่าลืมนะคะเราบันทึกกินเนสบุ๊กด้วยค่ะ เชื่อฟังมาแชลนะคะไม่ต้องรีบนะคะไม่เกินสิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ตอน
สามแถวนะครับสามแถว
สามนะคะทีละสามนะคะ
ครับครับไวอีกหน่อยครับไวหน่อยครับครับตอนนี้ห่างนะครับตอนนี้ห่างแล้วครับไวอีกหน่อยครับปล่อยไวอีกหน่อยครับ พี่พี่ทีมงานปล่อยไวอีกนิดนะครับ
สามนะคะ เป็นขบวนไปสามนะคะจัดเซตจัดแถวเลยค่ะ
ครับ
โอ้วันนี้มีชาวต่างชาติมาด้วย Hello Thank you very much
เป็น
ได้แค่นี้เยอะกว่านี้ไม่ได้
เป็นโค้ชนะครับสอน บี เอ็ม เอ็กซ์ นะครับของจังหวัดพะเยา
ค่ะ องค์การบริหารส่วนจังหวัดพะเยานะคะ
โค้ชทีมชาตินะครับ
ขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณมากๆ Thank you very much นะคะ
ครับทั้งสองคนนะ ครับ
ไอ้ที่พูดได้ยาวๆเมื่อกี้ไม่ใช่อะไรดูตามสคริปต์
โอ้โห เอาลงนะครับลงเลยครับอ่าเจ้าหน้าที่ลงออกมาข้างนอกนะครับ อ่า
จัดแถวสามค่ะจัดแถวสามไปให้ต่อเนื่องนะคะ เชื่อฟังมาเชลด้วยนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยในส่วนของมาเชลก็จะมาจากสมาคมกีฬาจังหวัดพะเยานะคะแล้วก็วันนี้ก็มาส่วนใน